3 ปีแล้วค่ะ เปลี่ยนเยอะค่ะ ก็อย่างร้านอะไรอย่างงี้อันนี้ก็ทำร้านติดแอร์ตอนนี้หนูขยายเวลาเปิดก็จะได้กลุ่มลูกค้าใหม่ ก็ตั้งแต่พวกพี่มาตอนนู้น แล้วคนอื่นเขาก็เริ่มมาถ่ายรีวิวเรื่อยๆ ลูกค้าก็จะแบบมาตลอดตลอดกลุ่มเป้าหมายก็จะเปลี่ยนตามแบบที่เขามาถ่ายอ่ะ ภาคใต้เลยก็มีไกลๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบพวกขอนแก่นเชียงใหม่เหมือนเขาผ่านมาเที่ยวอะไรเงี้ย search เจอเขาก็ว่าแวะมา บางคนเขาตั้งใจมาอุ้ยหูตามาจากนู่นนี่เลยนะ บางคนก็ไม่ได้กิน บางคนก็ได้กินอะไรเงี้ย บางทีอ่ะถ้าลูกค้าใหม่อ่ะเขาก็จะแบบว่าอยากห่อบางเมนูถ้าอย่างผัดมาม่าหนูจะไม่ค่อยห่อแล้วเขามา2 คนใช่ไหมมาม่าหนูก็จะใส่จานมาเลยอะไรเงี้ยให้มันแบบเป็นไอขึ้นดูน่าทานอะไรเงี้ยบอกอุ้ยไม่ห่อให้หมดล่ะอะไรเงี้ยบางคนก็อยากจะห่อทุกห่ออะไรเงี้ยบางคนเขาก็มาจักรยานมาเป็นแก๊งเลย แล้วก็แบบเหมารถตุ๊กมาก็มีฝรั่งต่างชาติมีนะคะ ในรีวิวใน Google เขาก็แบบยังมาทานตามมาทานเกาหลีอะไรเงี้ยหนูก็จะเขียนภาษาเกาหลีให้เขานะเขาก็จะว้าวภาษาเกาหลีก็ หนูก็เปิด Google หนูก็ค่อยๆแบบว่าลากเส้นตามเขาอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้นั่งทานได้ค่ะ ไม่ร้อนแล้วค่ะเย็นมาก เดี๋ยวนี้พร้อมทุกอย่าง อย่างเมื่อก่อนนะร้านมันเล็ก คนเดินเหมือนต้องรอคิวเยอะๆ ตอนนี้ร้านใหญ่อาจจะรอแบบไม่เท่าไหร่ กลางวันก็รอข้างหน้านิดหน่อย ราคายังไม่เปลี่ยนค่ะ ตอนแรกจะปรับอยู่ที่ค่าแอร์แต่ก็เกรงใจไม่เป็นไรหรอกได้ก็ยังได้อยู่ถือว่าแบบว่ากำไรลดลง เพราะว่าต้องแบบมีค่านู่นค่านี่เข้ามาแต่เราก็ยังโอเคอยู่ ข้าวห่อใบตองอยุธยาซอยธกสนะคะ ตอนนี้หนูเปิด 10 โมงครัวปิดทุ่มหนึ่งค่ะ ก็นั่งได้ถึง2 ทุ่มแต่ถ้าของหมดก็ปิดไว้ ตอนนี้ปิดทุกวันพุธค่ะ ตอนนี้มีเมนูเยอะขึ้นกว่าตอนเมื่อก่อนที่พี่มา มันก็จะเป็นแบบพวกอาหารตามสั่งเยอะขึ้นค่ะ เป็นมาม่าปลาทูอย่างนี้เมื่อก่อนยังไม่ได้ลองทาน จะแนะนำเอาเป็นมาม่าปลาทู3ชั้นคั่วพริกเกลือกะเพรา3ชั้น แล้วก็เป็นเอาปลาทูไปเลยเดียวน้ำพริกกะปิข้าวยำปลาทูข้าวยำปลาทูน่าจะยังไม่ได้ทานคราวที่แล้วก็ไม่ได้ทำกับแม่แล้วค่ะมีหุ้นส่วนเพื่อนแล้วเขาก็มาเป็นแม่ครัวแทนแล้วหนูก็เป็นในส่วนของยำอะไรเงี้ยน้ำพริกกะปิอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมก็แบ่ง part กันเขาก็เป็นครัวผัดไป3 ปีนะคะ ตั้งแต่พี่มาตอนแรกๆแล้วก็ถึงตอนนี้ ดอกไม้แม่เนี่ยตัดต้นไม้แม่เขาทิ้งไป2 ต้นมีเหลือแค่ต้นหนึ่งเล็บมือนางกำลังขึ้นมาก็ขโมยเขาอยู่ไปเรื่อยถ้าบ้านไหนเขามีกล้องหนูก็คงโดน <laughs> แต่ลายมือสวยขึ้นเพราะหนูไม่ใช่เขียนเพื่อนเขียนถ้าเมื่อก่อนอ่านไม่ค่อยออก <laughs> เมนูท็อปจะเป็นข้าวยำปลาทูนะแต่ถ้าบางคนชอบก็ชอบเลย ถ้าบางคนไม่ทานเพราะเขี่ยผัก อย่างบางเพจเขาไปรีวิวแบบอันเนี้ยเขาจะเหมือนแบบพูดผิดว่าเป็นข้าวแมวเขาก็จะสั่งเขาก็จะเขียนแบบเขี่ยผักออกหมดเลยหรือว่าอุ๊ยไม่ทานผักบอกได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนชอบทานผักอะส่วนตัวก็ชอบเพราะเราจะมีสโหน่ดิบชะอมดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดลิเวอรี่ไม่ได้เข้าแล้ว แล้วก็ให้ลูกค้าเรียก Grab เอาเอง หรือเรียก LINE MAN เรียกอะไรเงี้ยมารับพี่วงพี่วินเขาก็จะมาบ่อย ลูกค้าประจำเขาจะโทรมาสั่งแล้วก็ให้คนนู้นคนนี้มารับให้อะไรเงี้ยค่ะ เยอะกว่าเดิมก็มีแบบมีเพิ่มแล้วของเรามันก็เปลี่ยนเนื้อสัตว์ได้หมด ตอนนี้ก็มีทะเลนะคะ มีกุ้งมีปลาหมึกอะไรด้วย ข้าวห่อใบตองอยุธยาค่ะ ซอยธกสนะคะ ทุกวันนี้นั่งทานได้ค่ะ ไม่ร้อนแล้วค่ะเย็นมาก เดี๋ยวนี้พร้อมทุกอย่าง เปิด 10 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ ครัวปิด แต่ถ้าของหมดก็ปิดไว้ ถ้ายังไงสอบถามได้ 092 ค่ะ 824 2161 เพจร้านข้าวห่อใบตองอาหารตามสั่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ